ทุกวันอังคารครับคุณผู้ชมก็จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรี แล้วในการประชุมวันนี้คอการเมืองก็ต่างจับจ้องไปที่คดีของคุณทักษิณชั้น สิบสี่หลังจากที่แพทยสภามีมติที่จะลงโทษแพทย์สามคนก็บอกว่าในการรักษาคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้ขั้นวิกฤตแต่ล่าสุดในการประชุมครม.เนี่ยนักข่าวนะครับตั้งใจจะไปถามคนที่เกี่ยวข้องแต่หลายคน
ค่ะ
ลาการประชุมครม.ไม่ใช่ลาคนสองคนนะจตีลาไปเจ็ดคนเนี่ย
ค่ะ โอ้เยอะนะ
พี่งงเหมือนกันนะทำข่าวการเมืองไม่เคยมีครม.ลาป่วยถึงเจ็ดคนครับเอาตั้งแต่พี่หนูอนุทินชาญวีรกูลรองนายกแล้วก็รัฐมนตรีมหาดไทยลาไปผ่าตัดตาส่วนคุณพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีแรงงานก็ลาคุณซาบิดาไทยเสร็จรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็ลาคุณพิชัยนริตพันธ์รัฐมนตรีพาณิชย์ก็เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดถุงน้ำดีส่วนคุณเดชอิศขาวทองรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขและคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมลาไปฝรั่งเศสเพื่อจะเดินหน้าซอฟต์พาวเวอร์คุณภูมิธรรมเวชยชัยก็ติดประชุมที่ต่างประเทศแล้วก็มีรัฐมนตรีคนหนึ่งคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์ก็คือตกบันไดข้อเท้าแตกครับวันนี้นั่งวีลแชร์เข้ามาร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีหลายคนบอกว่าโอ้โหไปกันเจ็ดคนแบบนี้จะประชุมครม.ได้ไหมเนี่ยฮะเออ
อ่ะไปไหนกันบ้าง ค่ะ ส่วนกรณีที่มีมติแพทยสภานะคะกับการลงโทษแพทย์สามคนที่มีการว่ากล่าวตักเตือนแล้วก็พักใช้ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพแพทย์เพราะให้ข้อมูลทางการแพทย์ไม่ตรงกับความเป็นจริงไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนว่านายทักษิณนะคะมีภาวะวิกฤตซึ่งนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกขณะที่นั่งรถมาได้รับรายงานจากผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าผู้ที่ถูกลงโทษได้มีการขอยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมที่ตนจะรีบดูว่าจะทำอย่างไรตามความสมควรเรื่องนี้ไม่ได้รู้สึกกดดันมีระยะเวลาพิจารณา สิบห้า วันค่ะตั้งใจว่าจะทำให้ชัดเจนในประเด็นต่างๆค่ะ
ควรที่จะดำเนินการ ทำอย่างไรให้เกิดความกระจ่างของของสังคมให้ได้รับรู้รับทราบกันไปเนี่ยก็อาจจะเอามาอ่านหรือหาคนมาช่วยอ่านช่วยดูนะครับว่า ให้ให้ครบถ้วนในระยะเวลาที่ที่มีอยู่นะครับซึ่งก็มีเวลาไม่มากนักถ้าหากว่ามติของแพทยสภามาถึงผมก็มีเวลาแค่สิบห้าวันนะครับในสิบห้าวันนี้ก็จะต้องทำให้กระจ่างชัด
อ่ะขณะที่วันนี้มีความเคลื่อนไหวของมวลชนอยู่ด้านนอกครับก็คือกลุ่มคปท.ก็มาเคลื่อนไหวตั้งเวทีแล้วก็จะทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีครับเพื่อจะให้นายกเนี่ยออกมาแสดงความรับผิดชอบกรณีอาการป่วยของอดีตนายกทักษิณหลังจากที่มติของแพทยสภามีหลักฐานเชิงประจักษ์บอกว่าไม่ได้ป่วยถึงขั้นวิกฤตครับคุณผู้ชมอ่ะก็รอดูความชัดเจนหลังจากนี้นายกก็ยังไม่ได้ตอบคำถามนะครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ